Quarter ที่ 4 นะครับตอนนี้ สวยงามครับโตครับ1คะแนนครับไล่มาเป็น 47-57 ครับ
หมดเวลาก่อนใช่ไหมฮะ
หนุ่มเล่นแบบไม่กล้าเล่นเลยอ่ะหนุ่ม เล่นไม่ธรรมชาติเอาใหม่ครับเอาใหม่ครับนะฮะ ยังคงเป็นบอลของอาวุโสเช้า
ครับผมแต้มก็ตอนนี้ห่างแค่10 แต้มเองนะครับไม่เยอะเท่าไหร่ฮะ
โอ้ โหถ้าลูกนี้ลงไปนี่คะแนนลดต้นคอเลยนะครับนะฮะลูกนี้
เอาละครับเอาละชูนะครับลูกนี้เอาละครับแม่
นี่ยุทธครับ
นิดเดียวฮะเอาลงใต้แป้นเอากลับให้เพื่อนโอ้โห แม่สุดแขนนะสุดแขนไปลูกนี้ฮะ
แม่อาวุโสเย็นนี่ตอนนี้รู้สึกว่าขาดขาดเกินเกินนะฮะขาดขาดเกินเกิน
นี่เกิดจากคำว่าแถวครับว่าแถว
แผ่วครับแผ่วฮะ ในขณะที่ฝ่ายไล่ฝ่ายแผ่วสนุกครับอย่างนี้สนุกครับ
เอาละครับตอนนี้ถือว่า ยังครับยังฮะยังเตะตามแต้มอยู่ถึง10 แต้มนะไม่เป็นไรครับเอาอบแม่
เอาแล้วครับมาอีกแล้วนะครับ
ตีมือฮะตีมือฮะ ทำเหมือนเด็กนักเรียนทำผิดจะโดนตีมือฮะ <laughs> แล้วแต่
ก็
ครับลูกโทษครับของฝ่ายอาวุโสเช้าของเราครับ หมายเลข21ครับชุดเข้าไปแล้วครับลูกนี้ปุ๊บเป็นไงครับแม่
หนึ่งคะแนนครับจากยุทธครับ
ฮะ
จากยุทธหนึ่งคะแนน
ครับผม ลูกที่2ครับตึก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 
นะครับมาแล้วครับ49กับ57แล้วนะครับนะฮะ
เอาละครับตอนนี้50ครับ50 49กับ47 ถูกต้องถูกต้องครับเมื่อกี้
ใช่
เราบอกว่าประกาศห่างกัน10 แต้มไง
ถูกแล้วครับแต้มถูกแล้วครับ
ชูแล้ว3 คะแนนนะครับฮึบมา เอาละครับแยกกลับคืนมาได้ครับตอนนี้ทีมอาวุโสเช้าครับมองหาเพื่อนแล้วเอายังไงครับเอาละครับวิ่งแล้วขึ้นมาแล้วครับลำเลียงลูกขึ้นมาเรื่อยๆฮะยังไม่รีบครับ
ลูกนี้ถ้าลงไปสักลูกนะครับคะแนนจะลดต้นคอเลยนะครับลูกนี้ครับ
ครับผมเอาละครับ ได้ไหมครับปุ๊บเอาละครับลูกนี้ ปุ๊บเอาละครับ
นี่ครับสองคะแนนจากยุทธนะครับ
อีก2 คะแนนนะฮะตอนนี้เป็น
มาคะแนนตอนนี้มาแล้วนะครับ51ต่อ57แล้วนะครับ เอาแล้วนะครับงานเข้าแล้วครับ
ตอนนี้แต้มลดต้นแขนเข้ามาครับ
ลดต้นคอเลยพี่
ต้นแขนก่อนฮะ พอขึ้นมาอีก2 คะแนนจะเป็นต้นคอแล้วครับ ปึ๊บ แล้วครับ walking ก่อนนะครับลูกนี้
นี่ครับ
ครับเป็นลูก ทุ่มขึ้นมาของอาวุโสเช้าครับ เอาละขึ้นมาแล้วครับตอนนี้เอาละครับแหมโอ้โหถือว่าสูสีดีนะทุกนี้ ขอตัวที่สี่นี่อาวุโสเช้าของเราเด็ดสุดอย่างเดียวแล้วครับแหมโดนแยกกลับไปได้ครับ อาวุโสเย็นของเราเอาแล้วขึ้นมาแล้วครับขึ้นมาแล้วโอ้โห ทำแต้มไปไหมเอาแล้วครับตรงนี้ชุดเองเลยยังไม่ชุดหาเพื่อนได้ไหมไม่ได้ปุ๊บ
Blocking ก่อนครับลูกนี้ชัดเจนนะครับนะฮะ
โอ้โห
นี่ ขึ้นมาต้น quarter นี่ยังไม่ได้เลยนะฮะในขณะที่อาวุโสเช้า คะแนนไหลมาถึง 6-7 แต้มนะครับ
ครับผม
โอ้โห quarter 4ทำได้ดีทีเดียวนะครับสำหรับอาวุโสเช้านะครับ
คะแนนก็ ใกล้เคียงกันขึ้นมาแล้วนะฮะแต่เวลาก็ยังเหลืออยู่เยอะนะฮะเหลืออยู่เยอะฮะ จะเป็นใครนั่นเองที่จะสามารถทำแต้มได้ในเวลาที่เหลือต่อไปครับ What เฮ้ย อะไรวะกระชอกตรงนี้กระชอกอ่ะมาแล้วเอาโสยินครับ เอาคืนแล้วเอาโสยินเอาคืนแล้วลูกนี้มองหาเพื่อนครับเฮ้ยลูกนี้เรียบร้อยไหมเรียบร้อยครับลูกนี้
เรียบร้อย2 คะแนนนะครับตรงนี้
แม่หลังจากชุบไปได้หลายลูกลุยต้องเอาให้ได้ฮะตรงนี้
โอ้โหลูกนี้
โอ้โหนี่ ออกครับ
เป็นบอลของอาวุโส เย็น
อ้าว อ๋อไปโดนมือออกแล้วฮะ
คือจังหวะตัวผู้เล่นออกไปนอกเส้น
อ่ะ ขอเวลานอกครับขอเวลานอกของทีมอาวุโสเช้าครับ
โอ้โหนี่
แหม กำลังสาดไล่ขึ้นมาดีๆแล้วตอนนี้กลับมาตามอีก8 แต้มครับพี่เอ
ใครว่าบาสคนแก่ไม่มันวะ
โอ้โหใครคนไหนบอกผมพี่ใครบอกพี่
โอ้โหนี่ฮะ
คนแก่นะตัว